ในวันนี้ผมอยู่กับเครื่องมือที่ใช้ในการร่วมรักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแขนขาอ่อนแรงอัมพฤกษ์อัมพาตก็คือเรื่องของสโตรกนั่นเองครับผมอยู่กับเครื่องมือที่ชื่อว่า TMS แล้วก็ PMS ครับเจ้าเครื่องมือ2ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กเหมือนกันมีส่วนร่วมในการที่จะเอามาใช้ในการร่วมรักษาคนไข้ที่มีปัญหาสโตรกนะครับแล้วก็ความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นจากภาวะสโตรกเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกครับมีรายละเอียดอย่างไรบ้างติดตามชมในคลิปนี้แหละครับ สวัสดีครับอยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิช Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเครื่องมือเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่รักสุขภาพครับก็คงจะได้ยินตัวเครื่องไม้เครื่องมือทั้ง2เครื่องนี้แล้วนะครับก็คืออย่างเจ้าเครื่องมือ TMS นะครับย่อมาจาก Transcranial Magnetic Stimulation นะครับแล้วก็อีกเครื่องมือหนึ่งก็คือ PMS ครับ2ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กเหมือนกันนะตัวแรกก็คือ TMS ตัว T Thailand นะครับเขาก็ดีไซน์มาสำหรับในการที่จะใช้ในการกระตุ้นที่ศีรษะครับในกลุ่มของคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสโตรกนะครับเรื่องเกี่ยวพวกอัลไซเมอร์ความจำเสื่อมหรือของเรื่องของ depression หรือที่เรียกว่าภาวะซึมเศร้าได้นะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับเรียกว่า PMS P นะครับ P Poland ก็คือย่อมาจาก Peripheral Magnetic Stimulation นะครับก็คือเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการที่จะลดอาการปวดแล้วก็สามารถมีส่วนช่วยในการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ครับแต่ตัวหลักๆก็ใช้เรื่องของลดปวดนะได้ผลค่อนข้างดีมี หลายที่ละนะครับทั้งคลินิกกายภาพนะครับแล้วก็พวกตาม โรงพยาบาลชั้นนำนะครับก็จะมีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือนะครับทั้งสองตัวนี้ประจำการอยู่วันนี้นะครับจะพูดถึงว่าการใช้เครื่องมือกระตุ้นแม่เหล็กเนี่ยนะครับมันสามารถมีส่วนช่วยในการที่จะรักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้หรือไม่ครับคำตอบก็คือมีส่วนช่วยได้ครับ โดยใช้ ถ้าเกิดว่าเรา ผมก็จะใช้ทั้ง2อุปกรณ์นะครับถ้าเกิดว่าอย่างเจ้าตัวนี้เจ้า TMS ก็จะใช้กระตุ้นที่ศีรษะคนไข้นะครับโดยตรงโดยคนไข้ที่ไม่มีข้อห้าม ในการรักษาอะไรนะครับเราก็สามารถใช้เครื่องกระตุ้นที่ศีรษะได้นะครับแล้วก็อีกเครื่องมือหนึ่งก็คือ ก็จะใช้สำหรับเวลาที่แขนขาอ่อนแรงก็จะใช้เจ้าเครื่องนี้นะครับรวมถึงรักษาอาการปวดก็ได้ผลค่อนข้างดี โดยปกติแล้วคนไข้ที่เป็นสโตรกอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะครับหลังจากเรียกว่าประมาณสัก 80% ของคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองไม่ว่าจะแตกหรือตีบนะครับ 80% เนี่ยก็จะหลงเหลือความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับซึ่งความผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องของการแขนขาอ่อนแรงนะครับเรื่องของการสื่อสารการกลืนและเรื่องของการพูดนะครับอาจจะพูดลิ้นแข็งๆหรือได้ยินแล้วไม่เข้าใจหรือสื่อสารออกมาไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเจอบ่อยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างเจ้าตัว Magnet Stim เนี่ยเราก็จะมีวิธีการในการที่จะกระตุ้น ในการรักษาเดี๋ยวต้องเรียนก่อนว่าเจ้าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีในการที่จะใช้ในการร่วมรักษาโรคก็จริงนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่จะช่วยคนไข้ได้แน่ๆเลยก็คือเรื่องของการทำกายภาพบำบัดทำกิจกรรมบำบัดนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายที่บ้านนะครับ อันนี้จะเป็นปัจจัยหลักเลยที่จะฟื้นฟูให้ ตัวที่ปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องของอาการอ่อนแรงดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเราใช้แต่เครื่องมืออย่างเดียว ไม่ทำกายภาพบำบัดเลย มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ในแง่ของวิธีการรักษาครับ เราก็จะให้คนไข้มีการประเมินคนไข้ก่อนว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เช่น มีพวกฝังอิเล็กทรอนิกส์ ในร่างกาย เช่นมีตัวเครื่องกระตุ้นหัวใจนะครับ หรือมีสายนะครับที่ต่อปรับความดันระหว่างที่ศีรษะนะครับ ลงมาที่ช่องท้องแล้วมีเครื่องมือที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อยู่ อันนี้ก็จะเป็นข้อห้ามเนื่องจากว่าอาจจะทำให้ส่งผลทำให้เครื่องมือที่ฝังอยู่ในร่างกายเนี่ยมันพังได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเหล็กที่ใช้ยึดกระดูกดามกระดูกเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ เวลาที่เรากระตุ้นเวลาที่ใช้กระตุ้นนะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ใช้เวลาในการกระตุ้นประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณ 30 นาที โดย pattern ในการกระตุ้นที่ศีรษะของคนไข้แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับตามแต่ตัวโรคตามแต่อาการของคนไข้ในแต่ละคนว่ามีปัญหาอย่างไรบ้างนะครับ โดยการกระตุ้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบ่งความถี่ในการกระตุ้นออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ อันดับแรกก็คือเป็นความถี่ต่ำนะครับ ก็จะใช้ความถี่ที่น้อยกว่า1เฮิรตซ์นะครับ ก็กระตุ้นมันจะบอกว่า ตามตำราจะบอกว่าการใช้ความถี่ต่ำเนี่ยมันจะช่วยในการ inhibit ส่วนเป็นช่วยยับยั้งส่วนของสมองที่ทำงาน over เกินไปนะครับ ให้ทำงานให้มันสู่สมดุลนะครับ แล้วก็อีกเทคนิคในการกระตุ้นก็คือเป็นใช้ความถี่ที่สูงนะครับ ก็คือว่าตั้งแต่1เฮิรตซ์ขึ้นมากกว่า1เฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ใช้ความถี่5เฮิรตซ์10เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ใช้ความถี่ที่ประมาณ เป็น theta burst นะครับ ก็คือ 60 ประมาณ 60เฮิรตซ์นะครับ ทีนี้ การใช้กระตุ้นความถี่สูงเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการเป็นการกระตุ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมมีอาการแขนขาอ่อนแรงซีกขวา นั่นหมายถึงว่ามักจะมีปัญหาเกิดขึ้นที่ซีกซ้าย ผมก็จะใช้ความถี่สูงนะครับ ในการกระตุ้นสมองข้างที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความถี่ประมาณ 60 เฮิรตซ์นะครับ Pulse Intense อยู่ที่ 12 นะครับ วิ่งออกมา แต่ในกรณีถ้าเกิดว่าเราจะใช้การ inhibit นะครับ ก็คือเราใช้เป็นความถี่ที่ต่ำนะครับ ในการจะกระตุ้นหมายถึงว่า ถ้าเกิดเราอ่อนแรงข้าง ขวาใช่ไหมสมองซีกซ้ายมีปัญหานั่นหมายถึงว่าสมองข้างปกติมันอาจจะทำงานเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการ inhibit เขานะครับ หรือว่ายับยั้ง ตัวสมองนะครับเซลล์สมองที่ทำงานเร็วเกินไปก็ใช้ความถี่ที่1เฮิรตซ์วางไปนะครับซึ่งพวกนี้มันก็จะเป็นเทคนิคในรายละเอียดซึ่งคงจะต้อง สอนในอีกคลิปหนึ่งที่สำหรับสอนคุณหมอหรือนักกายภาพเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับหรือผู้ที่สนใจเนี่ยได้ทราบก่อนว่าเรามีวิธีการรักษาแบบเบื้องต้นจะประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่เราใช้วางเครื่องมือเนี่ยที่ศีรษะเนี่ยในแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันนะครับตามแต่ตัวโรคของคนไข้เอาละครับอันนี้ละครับก็คือเป็นเทคโนโลยีอันหนึ่งที่เราเอามาใช้ในการร่วมรักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกสโตรกนะครับเส้นเลือดสมองแตกตีบให้มีการฟื้นตัวที่เร็วมากยิ่งขึ้นเสริมจากการทำกายภาพไม่ใช่ว่าทำกายไม่ใช่ว่า ใช้แต่เครื่องมืออย่างเดียวนะครับก็คือเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> ไม่รู้เรื่อง เวลาคนไข้ที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ จะต้องใช้การรักษาที่หลากหลายเพราะว่าการรักษาแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะช่วยคุณอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วรวมกันเนี่ยมันทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาเนี่ยมันเต็มที่มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้หวังผลแต่เครื่องมืออย่างเดียวแล้วโดยที่ไม่ทำกายภาพบำบัดไม่ทำกิจกรรมบำบัดเลยเนี่ยผลการรักษาออกมามันไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำทั้งกายภาพบำบัดด้วยนะครับทำกิจกรรมบำบัดด้วยแล้วก็ใช้กับพวกเครื่องมือในการช่วยอีกทางหนึ่งเนี่ยโอกาสที่จะฟื้นตัวเนี่ยก็จะมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับสาระดีๆแบบนี้นะครับมีให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นประจำครับกด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิชแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ